บ้านนะครับจากการผ่อนต่อเดือนที่ที่ค่อนข้างหนักนะครับก็ทำให้เกิดภาวะเครียดนะครับจนมาเปิดเจอโครงการเนี้ยครับมาเข้าโครงการนี้ทำให้ลดภาระไปได้อีกเยอะเลยครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
happy เลยครับมีความสุขเยี่ยมเลยครับตอนนี้ ผมสมาชิกชพคนะครับวันนี้ก็อยากมา Refinance In นะครับโครงการของสำนักงานคณะกรรมการสกสคนะครับ
ทำไมถึงย้ายธนาคาร
สาเหตุที่ตัดสินใจมาย้ายธนาคารมาธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับคือสถาบันการเงินเดิมเนี่ยที่ใช้บริการอยู่เนี่ยคิดดอกเบี้ยละร้อยละเจ็ดผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับมันก็สูงเกินไปในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ก็เลยมาร่วมเข้าโครงการนะครับเลยลดลงไปเหลือดอกเบี้ยแค่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพันห้าร้อย บาทสูงไปประหยัดไปได้เป็นหมื่นนะครับมันก็มีเงินเหลือนะครับลดภาระได้เงินเหลือใช้เอาไปทำอย่างอื่นได้อีกการมีบ้านเนี่ยมันก็มีภาระเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเราเลือกสถาบันการเงินที่ที่เหมาะสมที่สามารถช่วยเหลือเราให้มีบ้านง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็ดอกเบี้ยไม่แพงเนี่ยเราก็ควรที่จะเข้าโครงการนะครับที่สำนักงานสกสคเนี่ยได้ให้โครงการเปิดโครงการดีๆนี้ไว้นะครับเพื่อเพื่อนครูและบุคลากรการศึกษาครับการลงทะเบียนขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะครับครูและบุคลากรการศึกษาที่เป็นสมาชิกชพคนะครับสามารถเข้าร่วมโครงการได้ที่เว็บไซต์สกสคไปที่เมนูสวัสดิการลดภาระครูร่วมกับสถาบันทางการเงินครับขอขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเลขาธิการคณะกรรมการสกสคและธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่จัดโครงการดีๆช่วยลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาครับ